กิจพอเพียงเราประชุมกันหลายรอบแล้วล่ะว่าในหมู่บ้านของเราต้องปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้ววันนี้ก็จะประกาศเสียงตามสาย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เราจะมีเจ้านายที่ติดตามนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงออกมาเยี่ยมในหมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านของเราได้ส่งเสริมว่า ครอบครัวไหนจะปลูกอะไรก็ขอให้ทำให้อย่าให้ซ้ำกันมากมายซ้ำกันมากยกเว้นว่าผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วก็มีปลูกพืชพอเลี้ยงชีพเราก็จะแบ่งครอบครัวที่เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูทำข้าวปลูกข้าวแล้วก็ปลูกพืชสวนให้แตกต่างกันไปเพื่อเราจะนำไปขายในชุมชนและในหมู่บ้านเพื่อจะไม่เป็นสินค้าซ้ำกันนะคะและที่สำคัญในหมู่บ้านของเราก็มีสหกรณ์ด้วย ประมาณ3 โมงเจ้านายจะมาเยี่ยมขอให้ทุกคนออกไปที่ฟาร์มไปที่นาตัวเองเลยนะคะที่ทำอะไรอยู่ขอให้เห็นเพิ่นเบิ่งเลยเด้อ บ้านเฮานี่ปฏิบัติให้เพิ่นเห็นคือทำให้ดูเลยนะคะ สวัสดีค่ะเจ้านายค่ะ วันนี้ท่านอยากพาท่านลงพื้นที่เลยนะคะไปดูให้เห็นจะเลยว่าหมู่บ้านของเราเนี่ย มีความสุขยังไง จะให้ท่านสัมภาษณ์เลยนะคะว่าเขาทำอะไรบ้างสวัสดีค่ะ เห็นหยังของเฮาเห็นหยังก่อน
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ ท่าน
เลี้ยง
สวัสดีค่ะอยู่ดีมีสุขกันไหมคะ
อยู่ดีมีสุขครับมีไข่กินทุกวัน
เลี้ยงไก่อะไรคะ
ไก่พันไข่ครับ
เหลือกินไหมคะ
มีเหลือกินครับเลี้ยงไก่พันไก่10 ตัวครับ
ขอดูไข่
วันละ กินหมดแล้ว
คุณพี่เหรอคะ
มีบางวัน
มีบางวันที่ไก่ไข่แล้วก็เหลือกินก็จะเก็บสะสมไว้แล้วก็เอาไปขาย เพื่อจะได้เอาเงินมาเก็บแล้วก็รวม1 อาทิตย์ก็เอาไปฝาก
เจ้านายคะ เวลาแล้วค่ะ ครอบครัวอะไรคะ
ปลูกผักค่ะมาก็ดีแล้วนะคะผักเยอะแยะเลยเอากลับไปกินบ้านนะคะผักปลอดสารพิษนะคะเมื่อวานเริ่มไปขายที่ตลาดได้ตังค์เดี๋ยวเย็นนี้จะไปฝากสหกรณ์บ้านนะคะ
คุณพี่ทำอะไร
ปลูกผักด้วยกันเลยค่ะนี่ลูกฉันค่ะนั่นลูกมันนี่ลูกมันค่ะ
เจ้านายขออีกนิดนึง
ก็ผมทำนาครับทำนาแบบ ทำครอบครัวผสมผสาน ก็ใช้สารไม่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยธรรมชาติครับ
อ๋อ เราปุ๋ยขิงว่าขิงกล้วยเนาะ อาสหกรณ์หน่อยค่ะเจ้านายแป๊บเดียวขออนุญาต
สวัสดีค่ะเจ้านาย โอ้เจ้านายมาทีพญาเหยียบเมือง อะไรเลย
สร้างเหยียบงา
โอ้แม่แม่แม่โอ้ที่หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านเราชื่ออะไรนะ
หมู่บ้านแสนสุข
หมู่บ้านแสนสุขแล้วนะคะ โอ้มีสหกรณ์เราตั้งสหกรณ์นี่มีลูกใหญ่โตเลยตอนนี้เหลือเฟือเลยของกิน แล้วหมู่บ้านเมื่อกี้นะคะ หมู่บ้านอยู่อ๋อหมู่บ้านอยู่ดีมีสุขเมื่อกี้เรายังเอาไปบริจาคเลยนะ
เราไปขายตลาดนะ
แล้วเราก็เอาไปขายด้วยนะเขาไปแย่งกัน ขายไม่ได้หรอกเพราะเราขายถูกกว่า เพราะเราเหลือจากสหกรณ์เราโอ้โหชาวบ้านมีฝากทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
เจ้านายขอบคุณ
เจ้านายขึ้นรถ ขอเสียงปรบมือให้กับหมู่บ้านแสนสุขของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ